กับผมร้อยตำรวจเอกธนรัตน์ภูจีระ ผู้บังคับหมวดกองกำกับการ 3 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นักเศษมาเพื่อกระทำพิธี เปิดการแข่งขันหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ระดับกองบัญชาการประจำปีพุทธศักราช
โดยประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง 4. เพื่อสามารถเข้าตอบโต้และแก้ไขสถานการณ์อาชญากรรมรุนแรงในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1 หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 2 หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 3 หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 4 หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษตามระเบียบ อัพ
ไม่ต้องสั่งแล้วไม่ต้องสั่ง แล้วมันตัวจริงไหมแล้วผมอยากรู้
จริงครับตัวจริงครับจริง
ตัวจริง
ครับ
นี่ฝึก active shooter ไหม ที่นี่ป่ะ
อ๋อ มีค่ายด้วย
มีค่าย
โอ้ไม่ธรรมดา
สกอร์ไม่ดี
ไม่เนี่ย
สกอร์ไม่ดีนะ
มีเลี้ยงดูเนี่ยดูเนี่ยมีเลี้ยง
อาวุธดีถามว่าเป็นยังไง
3 นาทีหนึ่งบทเพลง
3 นาที1 นาทีเลยเอา
1 นาทีหนึ่งบทเพลง
ให้ผู้การไว้ดิผู้การ
โอเคพร้อม ครับ ครับผม การแข่งขันในครั้งนี้ครับเรามีจุดมุ่งหมายยังไงบ้างครับ
เรียนว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นการฝึกอบรมในลักษณะแข่งขันนะครับซึ่ง เป็นงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดขึ้นทุกปีนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านมีเจตนารมณ์เนี่ยนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพ การปฏิบัติงานและขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีการให้การแข่งขัน กันนะครับระหว่างหน่วยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับทักษะต่างๆความชำนาญนะครับเพื่อได้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานสากลซึ่งเราทำกันทุกปีนะครับจะเห็นได้ว่าการแข่งขันเนี่ยได้ส่งไป ชิงกับประเทศต่างๆนะครับตำรวจไทยก็ได้รับรางวัลนะครับได้รับรางวัลกลับมาก็สืบเนื่องจากความตั้งใจนะครับในการ ปฏิบัตินะครับเพราะว่าทักษะต่างๆเนี่ยความรู้ความชำนาญประสบการณ์เนี่ยแล้วก็ มันอาจจะมีสถานการณ์นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ร่วมกันครับ เอานะ พอแล้วพี่
ภาค 5ครับแต่งกายได้เลยนะครับแต่งกายภาค 5ครับแต่ง ทีมหัวหน้าทีมครับ
วิ่งสู้ฟัด400 เมตรนะครับต้องวิ่งอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ สองคนแรก จุดเริ่มต้นนะครับ 400 เมตรไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าดูจากเริ่มต้นนะฮะแน่นอนครับว่า ความเร็วนะฮะอาจจะมีตกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมองว่าการวิ่ง 800 เมตรนั้นอาจจะดูเป็นระยะที่สั้นๆแต่เมื่อแบบนะไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงถือว่าหนักมากพอสมควรเลยทีเดียว
มาแล้วคนแรกครับไปแล้วหยุดคนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายเข้าไปแล้วครับโอ้โหสำหรับภาค 5เวลาน่าจะเป็นที่น่าพอใจนะครับ
เวลาครับ
ที่ซ้อมมา
แจ้งเวลาเด็กหน่อยนะครับผู้กองแป๊บครับหัวหน้าแป๊บครับอุปกรณ์ครับภาค 6ภาค 6เชิญครับ
กลับมาแล้วนะครับจะผ่านจุดเริ่มต้น รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย
จะโดนก็คือถ้าผิดพลาดปุ๊บโดนบวกเวลา
เราไม่บอกด้วยใช่ไหม
สมกับเพลงมากเลยนะครับสำหรับภาคหนึ่งวิ่งนะครับ
ไอ้ว่ามันทำครบไม่ครบเงี้ยเราไม่ได้บอก
สำหรับเวลานะครับเวลาตอนนี้ ที่